ยาสีฟันซิสเทมมา เครื่องดื่มฉลาม ยาแก้ไอน้ำดำตรางู
เย้
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์
Contest
อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้ค่ะเรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ของฤดูฝนค่ะ รอบ 8 ทีม ค้นหาโรงเรียนที่ 3 แล้วค่ะ ที่จะเข้ารอบ 4 ทีมค่ะ
มารอลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะจากจังหวัดตากหรือจังหวัดชัยภูมินะคะ จะผ่านเข้ารอบไปค่ะ
มาถึงโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง แก้วรอพี่อ้าวมาอีกแล้วเพลงนี้มาอีกแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมิกับบทเพลง แก้วรอพี่ค่ะ
ครับผม
โอ้น้อแก้วคำหลา ปีนี้อ้ายบ่มีเงินมาขอแต่ง แก้วคำแพงถ้าอ้ายได้บ่นาง
โอ้ยอายเอ้ย สาสำทุกข์ยากหายสายเอ้ยน้องบ่ว่าย่านแต่ฮอดปีหน้าสลาห้าง ให้เพิ่นหยันสันเดอาย พี่จ้าพี่สัญญาปีนี้ แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอด ก็ไม่แพง หรือพี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป พี่จ้าพี่แถวย่านบ้านนี้ เขา ว่าแก้วได้ ไม่ขันหมาก แล้วหรือไร แก้วแสนอับอาย เมื่อถูกหญิงชายประจาน ปีนี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมาแต่งงาน จะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ใจไว้วันกลัวพี่หลอกลวง พี่จ้า พี่ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควงพี่อย่าหลอกลวงจงรีบมา แต่งงาน ปี นี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมาแต่งงาน จะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ใจไว้วันกลัวพี่หลอกลวง พี่จ้า พี่ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควง พี่อย่าหลอกลวง จงรีบมา แต่งงาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาลุกได้แล้วลูก
ได้เงินมาแต่งแล้ว
เออ
โอ
เงินจริงปะเนี่ย
้ อะ
อ่ะแนะนำตัวค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเพ็ญศินีพลประเสริฐค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องไข่มุกค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
ทำไมเลือกเพลงนี้ลูก
เพลงนี้นะคะมีเนื้อหาเพราะค่ะ แล้วก็เป็นเพลงหวาน แล้วก็เหมาะกับเสียงของหนูด้วยค่ะ
เดี๋ยว
ขนรุก
คุยกับพระเอกนะพระเอกมานี่หน่อย
อ่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกับไข่มุกอีกรอบค่ะ
ตกลงพระเอกได้ยินจริงหรือเปล่า
น้องซ
ครีับ
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายศิวการศิริคุณครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ครับ
โอ้เสียงแตกเลยเนอะ
แต่ที่ชอบอย่างหนึ่งคือตอนต้นค่ะที่เขามีท่องกลอนใครเป็นคนแต่งให้เราพูดเอง
ผอ. ครับผอ.
ท่านผู้อำนวยการ
เป็นคนแต่งให้ผมครับ
จริงหรือเปล่า
ผู้อำนวยการแต่งด้วย
แสดงว่าผู้อำนวยการมีส่วนร่วมในการโชว์ในครั้งนี้
ครับ ครับ
คุยกับผอ.หน่อยดีไหมคะ
ค่ะ
ท่านมาเปล่าครับ
มาไหมคะ
มาอยู่ครับ
ถือว่า สวัสดีค่
อ๋อสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ะ ถือว่าผอ.เป็นครูฝึกพิเศษก็ว่าได้ค่ะ
เป็นคนแต่งนี่ท่านผู้อำนวยการแต่งเหรอครับ
ถาม
คือเพลงพอ น้องไข่มุกมาบอกว่าพอขาจะเล่นเพลงแก้วรอพี่มุกเขาบอกว่าเราเคยมาแบบชัยภูมิผอทำแบบชัยภูมิให้หนูหน่อย ก็เลยต้องเขียนพยาให้เขา ตอนนี้โพยยังอยู่ครับ
ไหนขอดูโพยหน่อยฮะมีข้างล่างโต๊ะเต็งอะไรมีป่ะเนี่ย
นั่นโพยหวยค่ะ
เดี๋ยวขอดูโพยหน่อยขอโทษครับ
คนละโพย
ไม่ดีผมจะอ่าน
นี่แล้วที่เป็นลูกศรนี่คืออะไรคะท่านผอ.คะ
ผู้ชาย
เป็นคือเด็กๆเขายังจะไม่ค่อยคุ้นกับเวลาทอดเสียงก็จะบอกเขาว่าทอดยาวไปหน่อยนึงแล้วก็เบาเสียงลงนิดนึง
ไม่แต่น่าดีใจแล้วก็น่าภูมิใจคือจริงๆแล้วเป็นน้องเข้าไปกราบขอคำปรึกษาผอ.ว่าอยากได้อะไรที่เป็นชัยภูมิถือว่าน้องก็มีความคิดที่อยากจะเอาของบ้านเรามานำเสนอ
ค่ะ พอ ค่ะ ส่วนร่วมด้วย
อ้าวปรบมือให้น้องหน่อยโอ้โห
รวมทั้งท่านผอ.ด้วยนะคะ
ค่ะอ๋อเลยค่ะ
ขอเชิญอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะเทศบาลเพชรวิทย์จากจังหวัดตาก